สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ Bearzeed นะครับจานเดียวจานเด็ดวันนี้นำเสนอเมนูข้าวผัดหมูกระจกนะครับหมูกระจกได้มาจากเชียงใหม่ครับเพื่อนๆเอามาประยุกต์ทำเป็นเมนูข้าวผัดกันเลยวัตถุดิบก็อย่างที่เห็นเลยนะครับพริกกระเทียมหมูกระจกข้าวสวยไข่ไก่นะครับ นี่อันนี้จะเป็นวัตถุดิบหลักของเราเลยหมูกระจกสีสันน่ากินมากๆกรอบกรุบๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ เราก็ทำการติดเตานะครับจากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปประมาณนี้พอนะครับเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่เคยทำนะครับดูตามคลิปของ Bearzeed ไปได้เลย จากนั้นนะครับให้ใส่กระเทียมลงไปอันนี้เราจะเป็นกระเทียมหั่นนะครับเพื่อนๆมาหั่นเป็นสไลด์ลักษณะบางๆนะแต่ว่าผมเนี่ยสไลด์บางไม่ได้มากนะครับเพราะว่ากลัวมีดเข้ามือ โอเคครับขั้นตอนต่อไปเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปนะครับ เราก็ทำการเกลี่ยๆไข่ให้กระจายตัวออกนะครับทำการ ทอดไข่ไปเรื่อยๆนะครับให้ไข่เซ็ตตัวสุกนะครับ นี่เมื่อไข่เซ็ตตัวเริ่มจะสุกแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ จากนั้นเราก็เอาข้าวสวยเนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับเคล็ดลับนะครับในการผัดข้าวให้อร่อยเนี่ยผมจะเอาข้าวไปแช่เย็นก่อนนะครับแล้วค่อยเอามาทำข้าวผัดนะครับมันก็จะเป็นเม็ดที่สวยงามร่วนแบบนี้นะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าไปกับไข่แบบนี้เลย โอ้โหนี่จะบอกว่ายังใส่เครื่องไม่ครบกลิ่นยังหอมเลยนะครับระหว่างข้าวไข่แล้วก็กระเทียมเนี่ยนะครับ มีการเขย่ากระทะเล็กน้อยนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการผัดนะจากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาลทรายครับเพื่อนๆวันนี้เราใช้วัตถุดิบในการปรุงแค่2อย่างก็คือน้ำตาลและน้ำปลานะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน มันก็จะติดกระทะนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าติดแค่นิดเดียว โอเคครับขั้นตอนต่อไปเราจะใส่พริกซอยลงไป วันนี้เราใช้พริกเป็น2สีนะข้าวผัดของเราจะได้สีสวยนะครับ นี่ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการใส่หมูกระจกลงไป ใส่ไปเล็กน้อยก่อนนะครับเพื่อนๆ เป็นการผัดคลุกเคล้าให้ข้าวผัดเนี่ยมีกลิ่นของหมูกระจกนะครับจะได้หอมๆนะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูกระจกเนี่ยมาราดบนหน้าข้าวอีกทีนึงนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมาตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยดีกว่า โอ้โหควันร้อนๆลอยขึ้นมาเนี่ย ดูน่าจะอร่อยอยู่นะครับจะบอกว่าผมได้กินเมนูนี้แล้วนะเพื่อนๆอร่อยเด็ดถูกใจผมมากๆเลยปรุงรสไม่เยอะนะครับใช้แค่น้ำปลาน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีพริกเนี่ยเพื่อเพิ่มความแซ่บให้กับข้าวผัดของเราและหมูกระจกกรอบๆแบบนี้นะครับอร่อยเด็ดสมชื่อสม กับที่ผมตั้งใจทำในวันนี้เลย โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูนะครับทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่องหมีซีด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเมนูหมูกระจกสามารถคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ